สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ซินมาให้ดู การเรียนในช่วงนี้นะคะ ในช่วงนี้คือการเรียนออนไลน์ ซินก็เรียนออนไลน์ 2 วันนะคะ ตอนเช้า 9 โมงเช้า 9 โมงครึ่ง ตื่นมาก็คือเปิดออนไลน์เลย <laughs> เปิดห้องเรียนเลยนะคะ meeting เลย เรียนในเว็บของ VBEC นะคะ VBEC ของ VBEC ทาง iPad ค่ะ ทาง iPad ซินก็เรียนบนเตียงเลยนะคะ กับโต๊ะเรียนบนเตียง แล้วก็ ห้องนี้ก็ทั้งขายของ ทั้งนอนนะคะ ทั้งเรียนหนังสือ ทั้งกินข้าว คือเป็นห้องอเนกประสงค์ของซินไปเลย ห้องอเนกประสงค์นะคะ ทำได้ทุกอย่าง แล้วก็ เรียนเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างนะคะ เพราะว่าครูเกาหลีสอนเกาหลี แปลเป็นเกาหลี แปลแบบเกาหลี เราก็ใช้ แปลอยู่นะคะ ใช้เครื่องแปลอีกอันหนึ่งนะคะ ก็ พร้อมใช้ เรียนไปด้วยแปลไปด้วยนะคะ ก็ จะไม่ได้เข้าใจอะไรมากมาย แต่ก็ถามว่าเข้าใจไหมนะเข้าใจได้ค่ะ เข้าใจได้ เพราะว่าอยู่มาในระดับ ในระดับหนึ่งแล้วถึงพูดไม่ได้ แต่ก็ มันก็พอคาดเดาได้นะคะ เรียนแบบคาดเดาเอา ก็ซินก็ไม่เก่งนะ ซินก็ไม่เก่ง เอายังไม่มา ตอนนี้ครูพักเบรกอยู่นะคะ ครูพักเบรกอยู่ ก็เรียนไปสักพักหนึ่งครูก็จะพักเบรกให้นะคะ ครูก็จะพักเบรกให้ นี่ค่ะ เรียนกับ iPad ตอนนี้ช่วงพักเบรกก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ซิงก็ อันนี้เตียงห้องนี้ก็จะเป็นที่นอน ห้องขายของนะคะ ห้องขายของก็เป็นห้องนอนใหญ่นั่นแหละค่ะ ซินก็ยึดมานะคะ ซินก็ยึดมาเนี่ยที่นอนก็ยังไม่เก็บดี แล้วก็เป็นห้องขายของค่ะ เป็นห้องขายของ ห้องขายเสื้อผ้า นะคะ ก็มีกองพะเนินเทินทึกอยู่แถวนี้ ขายเล็กๆน้อยๆนะคะ ขายพอให้ได้ทำงาน มีงานทำ มีรองเท้าด้วยนะ มีรองเท้าด้วย มีรองเท้าด้วย นี่ก็ ในห้องนะคะ อุ้ย หันเร็วไปหรือเปล่า ก็เป็นรกๆนะคะ เป็นรกๆ อันนี้ก็คือชีวิตจริงเนาะ ชีวิตจริงก็ไม่ว่ากันเนาะ บ้านใครก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ก็อันนี้ก็ นะคะ ห้องนอนใหญ่นั่นแหละค่ะห้องนอนใหญ่ซินก็ยึดมา ให้สามี ก็มีการคัดเลือกแล้วว่าสามีจะเอาห้องไหนก็คือเอาห้องเล็กไปกับห้อง เอาห้องเล็กกับสามีเอาห้องเล็กกับห้อง living room นะคะ ห้องดูทีวีไปเพราะว่าเขาต้องการรีแลกซ์ เขาก็ยกห้องนี้ให้ซินทำกิจกรรมต่างๆนะคะซินก็อยู่ในห้องนี้ทุกอย่างจะรวมอยู่ในห้องนี้หมดนะคะ <laughs> ทุกอย่างกิน ยกเว้นเข้าห้องน้ำ ทุกอย่างจะอยู่ในห้องนี้หมดนะคะ อยู่ในห้องนี้ตั้งแต่เช้าตั้งแต่กลางคืนก็ขายของ กลางคืนก็ไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดขายของ แล้วก็ อาจจะมีกลางวันด้วยก็เป็นประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะชั่วโมงหนึ่งไม่เยอะ พอขายได้ก็มาแพ็คของแพ็คของแล้วก็ส่ง แล้วก็ ก็เรียนหลังเรียนก็ทำการบ้านนะคะหลังเรียนก็ทำการบ้านเลยเพราะไม่อยากดองถ้าดองแล้วมันจะไม่เปิดหนังสือ ก็ทำการบ้านนั่งทำการบ้านแล้วก็ถ่ายรูปส่งครูเข้าไปในกลุ่มของเขานะคะ ของเขาแล้วก็ เรียนวันอังคารกับวันพฤหัสนะคะเรียนอังคารกับพฤหัส ตอนเช้า 9:30 ถึงเที่ยงนะคะ 9:30 ถึงเที่ยงก็โอเคนะก็โอเคอยู่สำหรับช่วงโคโรนา แต่ถ้าไปโรงเรียนนี่ก็ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะตัวเองเริ่มงานอันเนี้ยแล้วจะไปเรียนไหวไหม แต่การเรียนเพื่อต่อชีวิตในเกาหลีนะมันคือสิ่งสำคัญนะคะมันคือสิ่งสำคัญ ดังนั้นซินก็ต้องทำควบคู่กันให้ได้นะคะพยายามทำให้ได้ถ้าไม่งั้นน่ะ มันขาดอันใดอันหนึ่งไปชีวิตเราก็จะไม่สมบูรณ์นะคะ ดังนั้นน่ะ แม่บ้านเกาหลีน่ะ ความแตกต่างอยู่ตรงนี้แหละค่ะความแตกต่างอยู่ตรงนี้ว่าทำยังไงถึงจะไปเอาการเลี้ยงลูกเอาการทำงานแล้วการเรียน มาประมวลให้ตัวเองทำให้ได้ในเวลาช่วงเวลาแบบนี้นะคะช่วงเวลานี้ บางคนก็ถ้ามีลูกเนี่ยอาจจะไม่ไหวเพราะว่าการดูแลเด็กมันต้องเอาใจใส่แล้วมันก็ต้องดูแล แล้วมันไม่มีคนช่วยอาจจะได้ drop เรียนไปเพื่อรอให้ลูกเข้าโรงเรียนก่อนเข้าไปเนอร์เซอรี่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะถึงจะทำได้แต่ซินเนี่ย ไม่มีลูกมันก็เลยไม่มีข้ออ้างที่จะห้ามไม่ไปโรงเรียนนะคะมันไม่มีข้ออ้างใดๆที่จะไม่ไปโรงเรียนไปโรงเรียนมันคืองานหลักเพราะว่า มันต้องต่อชีวิตโอเคเดี๋ยว เข้า meeting ละ10 นาทีละเดี๋ยวซินเข้า meeting ก่อนนะคะเข้า meeting เรียนก่อนแล้วค่อยมาคุยกันอีกคลิปต่อไป อาจจะเข้าสายแล้วล่ะ <laughs> มัวแต่เมา
자, 한번 봅시다. 자, 는 동안을 사용해서 그 시간에 로라 씨는 무엇을 했는지, 양희 씨는 무엇을 했는지 함께 보도록 해요. 자, 첫 번째 한번 보세요. 로라 씨가 점심을 먹는 동안 양희 씨는 숙제를 했습니다. 자, 이렇게 같은 시간에 뭐 하는 동안 자, 양희 씨는 무엇을 했습니다. 한번 이야기해 봅시다. 자, 1시 30분부터 3시까지 두 사람 무엇을 했는지 한번 이야기해 볼게요. 7시부터 8시까지. 자, 아이신 한번 해볼까요? 아이신 마이크 켜. 7시부터 8시까지.
청소하는 로라 씨가 청소를 하는 동안
양희 씨는?
영희 씨는 빨래를 했습니다.
네, 맞습니다. 그죠? 청소하는 동안 친구 빨래 했습니다. 자, 마니사 8시부터 10시까지 시작.
네. 로라 씨가 친구에게 이메일을 보내는 동안 양희 씨는 친구와 술을 마셔요.
오케이, 잘했습니다. 네, 그러면 여러분, 자, 정확한 한국어 36페이지 지금부터 하겠습니다. 자, 많이 없어서 시간 5분만 드릴게요. 자, 5분 동안 하십시오. 시작.
ไหนนะทำอันไหนล่ะจองฮอนพีจำอินเล่นตรงนั้นนาทูซีกาเจขึ้นอินเล่นตรงนั้น 운전.
อันนี้ก็คือการเรียน ตอนนี้นะคะการเรียนตอนช่วงโควิด ก็เรียนออนไลน์ ในห้องนะคะเรียนเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง ครูพูดเกาหลี ครูพูดเกาหลีเหมือนแปลให้เกาหลีฟัง ก็จะต้อง รู้ภาษาในระดับหนึ่งนะคะถึงจะเรียนออนไลน์ได้ เพราะว่าครูก็จะไม่ได้ ครูก็พูดครูเกาหลีอะเนาะก็จะพูดแต่เกาหลีนะคะ ดังนั้น เราก็ สื่อสารกันแบบนี้ค่ะก็สื่อสารถามว่าเข้าใจไหมน่ะ พอ ถึงแม้จะพูดไม่ได้แต่ เราได้ฟังมาในประมาณหนึ่งแล้วเราจะเข้าใจนะคะเราจะเข้าใจ ได้อยู่แต่ว่าให้เป๊ะๆเลยนะไม่ได้ก็ต้องเปิด ค้นหาศัพท์นะคะต้องเปิดค้นหาศัพท์ในแอปต่างๆช่วย
자, 탄뚜에.
제가 빵을 사갈 테니까 나나 씨는 음료수를 사서 오세요.
네, 맞습니다. 잘하셨어요. 자, 그러면 이제 문장 두 문장 연결해서 을 테니까로 해봅시다. 자, 봅시다. 자, 와니사, 저 점심을 사다 영화 보여주세요. 자, 나 점심 사다, 너 영화 보여주세요. 시작.
점심은 살니까
살,
산테니까
네.
영화 보여 주세요.
오케이, 좋습니다. 숙제는 선생님이 조금 후에 카톡방에 올려드리겠습니다.
네, 알겠습니다.
아시겠습니까?
네.
잘 보시고, 자, 날씨가 많이 추워요. 감기 조심하시고 다음 주 화요일에 만납시다.
네,
수고하셨습니다. 네, 수고하셨습니다.
고맙습니다.
네, 감사합니다.
안녕히 계세요.
안녕히 가세요.
안녕히 가세요.
<laughs> 안녕히 가세요.